พันตำรวจโทสมพลนาคสัมพันธ์รองผู้กำกับการสอบสวนนะครับ และทรัพย์เงินจำนวน 60,000 บาท แล้วก็เครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก2เครื่องนะครับพนักงานสอบสวนเราก็ได้รับแจ้งความไปแล้วออกไปตรวจสถานที่เกิดเหตุวันที่ 28 มิถุนายน 61 นะครับเวลาประมาณ 01.00 น.นะครับ ก็ได้รับแจ้งว่ามีคนร้ายเนี่ยเข้าไปลักทรัพย์ในสถานที่เดิมนะครับบริษัทแกรนด์มิเลเนียมจำกัดนะครับ 2 วันติดๆ
นะครับเล่าให้ฟังก็คือ หลังจากเกิดเหตุ วันแรกแล้วก็ให้ทีมชุดสืบสวนไปดูนะครับ ปรากฏว่าตอนเช้าอีกวันหนึ่ง ก็ได้รับแจ้งว่าคนร้ายเข้าไปที่เดิมอีก ก็เลย เข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ เข้าไปตรวจเกิดเหตุไป ดูว่าคนร้ายเข้ามาออกจากไหน เสร็จแล้วก็มาวางแผนแบ่งทีมนะครับให้ทีมท่านสารวัตรอีกคนนึงนะสารวัตรสอนแล้วก็ชุด เฉพาะกิจผู้กองดอกรักนะครับ หา อยู่ในห้อง2คนนะครับ แล้วก็ค้นเจอของกลางตามรายการนะครับผมครับ
จากการตรวจสอบประวัติของผู้ต้องหานะครับ2มีคดีลักทรัพย์ในเวลากลางคืน ปี 63 มีคดีเสพยาเสพติดและปี 63 ก็มีคดีเป็นผู้ขับขี่และเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 นะครับ ซึ่ง แล้วยังมาก่อเหตุซ้ำในคดีนี้อีกนะครับ ทางเราก็จะมีการ
สิ่งที่เราต้องการที่จะมา แจ้งให้พี่น้องประชาชนก็คือต้องการมาขอแสดงความขอบคุณนะครับเจ้าที่ตำรวจทุกท่านที่ได้ทำงานด้วยความรวดเร็วนะครับแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับประชาชนนะครับโดยเฉพาะยิ่งประชาชนในเมืองท่องเที่ยวอย่างนี้นะครับซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในภาวะที่มีความเดือดร้อนนะครับจากการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดเนี่ยก็อยากจะ ให้พี่น้องประชาชนทุกท่านเนี่ยก็ต้อง ให้การระวังตัวแล้วก็ระวังทรัพย์สินของท่านสิ่งครั้งนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งเลยก็คือเรามีกล้องวงจรปิดนะครับก็อยากจะเชิญชวนพวกเราได้ระวังตัวในส่วนหนึ่งแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจที่มีความสามารถแบบนี้นะครับขอบคุณครับ เป็นเสื้อ ไม่ใช่เสื้อยูนิฟอร์มเลยใช่ไหม หลายครั้งแล้วเหตุที่มาทำที่ตึกเนี่ยเพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันหรือยังไงหรือเห็นยังไง
ไม่ได้เห็นอะไรครับคือ สุ่มเอาครับ
สุ่มเอา
พวกมาม่าปลาป๋องอะไรเงี้ย พาเขาเอาให้คนที่นอนอยู่ข้างถนน หมดครึ่งหนึ่งแต่อีกครึ่งหนึ่งก็จัดงานวันเกิดให้เขา ส่วนไอ้พวกทรายแมวอะไรเงี้ย ก็คืออยากได้แล้วก็เอาไปที่แมวครับ
นี่คือพูดถึงแฟนเหรอครับผู้หญิง
ครับผม
แต่นี่ของที่ได้วันนี้ยังไม่ครบนะที่ทางเขาแจ้ง
ใช่ครับเพราะว่าส่วนหนึ่งผมก็ไม่ได้เอาก็ไม่ได้ก็มันอยู่ในห้องผมก็ไว้ในห้อง แบบนี้ครับมันนี้ก็อยู่ในห้องเพราะมันขายไม่ได้นะครับ
แล้วนี่เห็นประวัตินี่ทั้งเสพติดทั้งลักเล็กขโมยน้อยหลายหลายรายการแล้วนี่เดี๋ยวตั้งใจจะทำไงต่อไป
ผมเพิ่งโดนไล่ออกจากงานเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่าห้องติดมาเป็นพันกว่าบาทมันก็เลยมี